สวัสดีครับ FC แล้วก็ท่านผู้ชม วันนี้ มี สาระนิดๆหน่อยๆที่จะ มาให้รับชมเนาะว่า วันนี้ขึ้นทรงกอง ทรงถังวาย ก็ นอนพักแป๊บหนึ่งเพราะว่า รู้สึกว่าร่างกายมัน ยังไม่ได้ เต็มร้อยสักเท่าไหร่ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน ก็รู้สึกว่าคันเนื้อคันตัวนิดนึงแต่ กินยาแล้วก็ดีขึ้น วันนี้ก็ จะมาทำขั้นตอนขึ้นหัวขึ้นวงของ ทรงกองเนาะ จะมาบอก ก็คุยไปด้วยทำไปด้วยเนาะ ก็คือ ใส่เข้าไป ใส่สลับรูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ เป็นท่อนล่างมันท่อนบนผมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่เข้าไป รูเป็นรู ใส่ช่องหนึ่งก็เว้นอีกช่องหนึ่งเนาะเว้นเพื่อจะใส่โครงเว้นใส่โครงมัน นี่เนาะ ก็ ไปก็กดหัวเข้าไปเอาซิ้นแน่นๆหน่อย ให้มันแน่นหน่อยนึง การเหลาซี่มัน ผมเหลาประมาณ4 มิลนะ ประมาณ4 มิล นี่หัวมันใหญ่ไม่เข้านะ โอเค แล้วกดไหลมันหักอีก นี่ทำไมมันไม่เข้าวะ ก็ขึ้นทรงกอง อันนี้ใบแรกเนาะ ผมก็จะ เร่งทำอีกทีหนึ่ง ก็ต้องเร่งแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเนาะ4 ใบวันนี้ ถ้า4 ใบก็คงจะเสร็จ ประมาณ วันที่ 20วันที่ 20น่าจะเสร็จ มันจะเร่งทำในเดือนต่อไปอีก ก็ต้องทำเร่ง ถ้าร่างกายมันไหวเราก็ต้องเร่งทำไว้ เผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะ ดึงเวลาเราไว้ด้วย จะเซฟเวลา เพื่อไม่ให้เสียเวลา พอใส่ได้ระยะหนึ่งก็ต้อง ผูกฟางไว้ ไม่ให้มันเคลื่อนเนาะ ไม่ให้มันหลุดออกไป ผูกไว้พอเราติดกาวแล้วค่อยแกะออก เนาะผูกฟางแบบนี้ ให้เว้นระยะประมาณ 30 เซน 30 เซน ก็ใส่ไปเรื่อยๆ พอใส่ก็ไปขึ้นโครง ขึ้นโครงก็ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะลงคลิปตอนขึ้นโครงอีกทีหนึ่งนะ โอเค อันนี้ใส่อันนี้เนาะ ตัวนี้ก็ใส่ เว้นช่องไว้ เว้นช่องเพราะว่าเราจะสอดอีกเส้นหนึ่ง พอเราจะเอาเส้นที่ จะขึ้นโครงสอดเข้ารูนี้ เว้นช่องตรงนี้แบบนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าไปถึงตอน ขั้นตอนขึ้นโครงเดี๋ยวผมจะลงอีก5 นาที ก็รวมกันเป็น10 นาทีใน2คลิปนะครับเนาะถ้าใครอยากรู้อยากติดตามอยากถ้าสนใจก็ กดติดตามไว้ โอเคนะครับวันนี้ไม่มีอะไรก็มาบอกกันตอน ใส่ตัวนี้ เนาะ ก็ปอกเครือขัดเครือเจาะรูก็คล้ายๆกันเนาะ ก็ไป กดดูย้อนหลังได้เนาะ ที่คลิปที่ช่างต้อมได้ลงคลิปไว้ วิธี เจาะรูตัวนี้ ทรงกลองเนี่ย โอเคนะครับ สวัสดีครับ